สวัสดีเพื่อนๆชาวจีนถิงซานทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารนะครับวันนี้มีคนโดเนทเข้ามาหลายท่านขอบคุณเป็นอย่างมากจากกสิกรไทยแล้วก็ขอขอบคุณจากพี่วีรศักดิ์หมูนะครับที่คอย support เราเสมอๆมาโอเคครับเนื้อหากำลังสนุกไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าส่วนไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่คนจากราชสำนักนะครับที่มาพร้อมกับในส่วนขององค์จักรพรรดิแห่งดินแดนต่างในเวลานี้นั้นดูเหมือนว่าด้วยสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะครับต่อให้จักรพรรดิหนุ่มผู้เป็นแค่จักรพรรดิหุ่นเชิดนั้นออกหน้าขอให้ลู่โจและหุบเขาเมกาปล่อยคนของลานสงครามเทวาลัยอย่างไรก็ตามแน่นอนลู่โจของเราไม่มีทางยอม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยคำพูดอันฉะฉานของยู่เฉิงไห่ศิษย์คนที่หนึ่งแห่งจินถิงซานบัดนี้ทุกคนที่ได้ยินต่างก็ตกตะลึงหวังซื่อตรงนะครับผู้เป็นรัฐมนตรีก็ได้รีบพูดขึ้นผู้อาวุโสให้ข้าพูดอะไรหน่อยได้หรือเปล่าลู่โจนะครับมองไปที่กล่องเหล่านั้นที่เราทหารนำมาตัวเขาคาดหวังว่ากล่องพวกนั้นจะมีเครื่องรางคุณภาพสูงอยู่ด้วยว่ามาสิ ท่านประมุขยูนะกำลังทำงานสำคัญอยู่เมื่อไม่นานมานี้พวกเราได้ค้นพบปรากฏการณ์การปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตระดับสูงที่ไม่ทราบที่มาขึ้น สิ่งมีชีวิตพวกนั้นสังหารยอดฝีมือของเมืองหลวงไปหลายคนประมุขยู่เฉินซูต้องคอยดูแลลานสงครามเทวาลัยเอาไว้เขาไม่อาจออกไปไหนได้ด้วยเหตุผลและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝ่าบาทเดินทางมาที่นี่เพื่อเจรจากับท่านด้วยตัวเองแทนหวังซื่อจงอธิบาย ข้าคิดว่าที่ลานสงคราม อะไรนั่น <coughs> จะเต็มไปด้วยยอดฝีมือ มีอะไรกันที่ทำให้เจ้าพวกนั้นต้องหวาดกลัวได้ล่ะ ยู่เฉิงไห่ถามอย่างสงสัยหวังซื่อจงรีบอธิบายขึ้น ยอดฝีมือของลานสงครามเทวาลัยจำนวนมากกำลังถูกส่งไปประจำในเขตปกครองทั้งสิบดินแดนของดินแดนต่าง การจะรวบรวมพวกเขากลับมามิใช่เรื่องง่ายพูดตามตรงพวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อต้องการให้พวกท่านปล่อยสาวกของลานสงครามเทวาลัยเพียงเท่านั้นยังมีอีกเรื่อง หืมเรื่องอะไรกันลู่โจบอกได้เลยว่าชายที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับมีพลังเหนือกว่าที่ตัวเขาคาดคิดเอาไว้บางทีมันอาจจะเป็นประโยชน์กว่าถ้าหากเขาคิดที่จะเจรจาก่อนลู่โจสามารถคาดเดาอะไรได้จากความเงียบงันที่หลี่หยุนเจิงมีลู่โจที่ชอบทำข้อตกลงกับพวกที่รักษาคำพูดแต่น่าเสียดายที่หลี่หยุนเจิงเป็นเพียงแค่จักรพรรดิอุนเจอเท่านั้นหลี่หยุนเจิงไม่มีอำนาจในการตัดสินใจใดๆอะไรจริงๆหวังซื่อจงพูดต่อผู้อาวุโสลู่ท่านมาจากดินแดนดอกบัวทองคำอย่างนั้นสินะทุกคนเงยหน้ามองขันทีเขาดูตกใจเป็นอย่างมากนะครับเขาเงยหน้าขึ้นมอง ไปที่หวังซื่อจงอย่างพลังอ่ะลู่โจไม่ได้ยอมรับหรือปฏิเสธเขากำลังจับจ้องไปที่หวังซื่อจงอย่างเงียบๆแทน หวังซื่อจงพูดต่อตอนนี้ดินแดนทั้งสองดินแดนเชื่อมถึงกันเรียบร้อยแล้วข้าเชื่อว่าท่านไม่ได้มาที่ดินแดนแห่งนี้เพื่อที่จะพิชิตดินแดนถังนับตั้งแต่ที่ลานสงครามเทวาลัยเริ่มทำการศึกษาของเรื่องดินแดนอื่นพวกเราก็เริ่มสร้างกระสวยน้ำกระสวยอากาศเรือเหาะลอยฟ้าเรือสีแดงรวมไปถึงพาหนะอื่นๆอีกมากมายพวกเราสามารถเดินทางข้ามไปอีกดินแดนอย่างดินแดนดอกบัวทองคำได้ตามต้องการดินแดนดอกบัวแดงได้รับข้อมูลพื้นฐานของดินแดนทองคำเมื่อสามร้อยปีก่อนภายในเวลาสามร้อยปีที่ผ่านมาดินแดนดอกบัวทองคำแข็งแกร่งขึ้นจนเกินคาดแต่จากที่เท่าที่ข้าได้ล่วงรู้มาในดินแดนดอกบัวทองคำไม่มีใครไปถึงพลังอวตารสิบกลีบได้ในเมื่อ เมื่อไม่นานมานี้ที่นั่นได้กินกด คิดค้นวิธีการฝึกฝนแบบใหม่ขึ้นผู้คนทั้งหลายเริ่มทำการตัดดอกบัวทองคำของตัวเองนับตั้งแต่ยุคแห่งการตัดดอกบัวทองคำได้เริ่มต้นขึ้นดินแดนดอกบัวทองคำก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วนอกจากนี้เองที่นั่นยังสร้างผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจำนวนมากได้อีกด้วยแม้จะเป็นแบบนั้นแต่ข้าต้องขอบอกตามตรงดินแดนดอกบัวทองคำน่ะยังห่างไกลจากดินแดนดอกบัวแดงอยู่ดีหวังซื่อจงนะครับหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนที่จะเหลือบมองลู่โจอย่างจริงจังข้าพูดถูกสินะผู้อาวุโสลู่ ลู่โจไม่ได้สนใจอะไรหวังซื่อจงนะครับเขามองไปที่ลีหยุนเจิงก่อนที่จะถามเขาแทนเจ้าเป็นถึงจักรพรรดิแล้วเจ้าคิดยังไงกันล่ะลีหยุนเจิงชี้ไปที่ตัวเองเอ๋ท่านท่านกำลังถามข้าอย่างนั้นเหรอเมื่อลีหยุนเจิงเห็นทุกคนมองมาที่ตัวเองนะครับในทัน ทันใดนั้นเองลีหยุนเจิงก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศ บรรยากาศการเป็นจักรพรรดิปกครองดินแดนเขาตอบกลับอย่างมั่นใจจากที่ข้าคิดแม้ว่าดินแดนทั้งสองจะเชื่อมถึงกันแต่พวกเราก็ไม่ควรก้าวก่ายเรื่องของกันและกันไม่ว่าฝ่ายไหนก็ไม่ควรรุกรานก่อสงครามไม่ว่าจะเป็นฝ่ายดินแดนดอกบัวแดงหรือจะเป็นดินแดนดอกบัวทองคำทุกฝ่ายต่างก็เป็นมนุษย์ด้วยกันทั้งนั้นข้าเคยศึกษาตำราเก่าแก่มาก่อนในอดีตมนุษย์เคยถูกสัตว์ร้ายลุกรานมาก่อนในตำราว่าไว้แม้แต่ผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งที่สุดยังเทียบอะไรกับสัตว์ร้าย ทั้งหลายไม่ได้อยู่ดีผู้คนไม่อาจที่จะอยู่อย่างสงบสุขได้เมื่อถึงตอนนั้นการที่ผู้ฝึกยุทธ <coughs> เมื่อถึงตอนนั้นการจะ ฝึกยุทธได้คงจะเป็นเรื่องยากยิ่งขึ้นในตำรายังว่าไว้อีกด้วยว่าในขณะนั้นขันทีเขาก็พูดกัดเออฝ่าบาทเรื่องนั้นคงไม่เกี่ยวอะไรกับการหารือในวันนี้โปรดช่วยเข้าเรื่องเถอะฝ่าบาทลีหยุนเจิงไม่ได้พูดเรื่องนั้นต่อแต่ ลีหยุนเจิงไม่ได้พูดเรื่องนั้นต่อนะครับไม่เพียงแต่เขาจะไม่สบอารมณ์มากยิ่งขึ้นแต่ถึงแบบนั้นตัวเขายังเยือกเย็นเข้า ยังเยือกเย็นขึ้นด้วยลีหยุนเจิงไม่แน่ใจว่าอะไรกันที่สำคัญสำหรับเขาในตอนนี้เองเขานึกไปถึงคำพูดของลู่โจในก่อนหน้านี้ลีหยุนเจิง จึงลุกขึ้นและเริ่มสั่งการเอากระบี่มาให้ข้าเออฝ่าบาทฝ่าบาทไม่ได้มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะฆ่าใครด้วยซ้ำแล้วฝ่าบาทจะเอากระบี่ไปทำอะไรกันหลี่หยุนเจิงพูดอย่างเข้มขรึมข้าตามความเห็นของเจ้าตอนไหนกันเอากระบี่ให้ข้า หวังซื่อจงที่เห็นแบบนั้นรู้สึกประหลาดใจนะครับเขาอยากรู้เช่นกันว่าหลี่หยุนเจิงเอากระบี่ไปทำอะไรหวังซื่อจงจึงโบกมือสั่งการเอากระบี่ให้ฝ่าบาทเร็วเข้าขอรับ หลังจากนั้นไม่นานทหารคนหนึ่งก็ยื่นกระบี่ให้กับหลี่หยุนเจิงด้วยความเคารพเมื่อหลี่หยุนเจิงหยิบกระบี่ขึ้นในตอนนั้นนะครับเขาเกือบจะเสียการทรงตัวเมื่อเห็นแบบนั้นขันทีทั้งหลายเริ่มหัวเราะเยาะเขาหลี่หยุนเจิงยังคงสงบเขามองไปที่ลู่โจก่อนจะพูดขึ้นผู้อาวุโสท่านเคยบอกข้าไว้ท่านเคยบอกว่าให้ข้ากำจัดทุกคนที่ขวางทางข้าสินะถูกต้องลู่โจตอบกลับสำหรับคนอย่างข้าคนที่ไม่แม้แต่จะถือกระบี่อย่างมั่นคงได้ข้าจะกำจัดพวกนั้นได้ยังไงกันหลี่หยุนเจิงถามคำถามเดียวกันกับในอดีต แต่ครั้งนี้หลี่หยุนเจิงจริงจังกว่าครั้งไหนๆตัวเขาต้องการคำตอบ หากคำตอบที่ได้มันคลุมเครือมันจะมิอาจช่วยให้หลี่หยุนเจิงหลุดพ้นจากสภาพสถานการณ์ปัจจุบันไปได้ท้องฟ้าเหนือหุบเขาเมฆาปลอดโปร่งอากาศที่ยอดเขาเต็มไปด้วยความสดชื่นแต่หลี่หยุนเจิงนะครับไม่เคยรู้สึกดีจากบรรยากาศรอบตัวได้เลยในขณะนั้นเองขันตีเกาก็ยกกาน้ำขึ้นเขากำลังรินเครื่องดื่มด้วยสีหน้าที่พอใจจอกไม่นานแก้วที่เคยมีก็ถูกชาเติมเต็มขันทีเกายกถ้วยขึ้นก่อนจะดื่มมันอย่างรวดเร็วเขาตั้งใจวางแก้วอย่างรุนแรงตุ๊บ ไม่มีใครรู้ว่าจักรพรรดิหนุ่มคนนี้กำลังคิดอะไรกันแน่และแน่นอนไม่มีใครสนใจเขาเช่นกันท้ายสุดแล้วคนจากราชวังทั้งหมดก็เคยชินกับสถานการณ์แบบนี้ไปแล้วแต่บางครั้งเรื่องเล็กน้อยก็มิอาจมองข้ามไปได้ลู่โจรูปเขาก่อนจะพยักหน้าข้าจะ ข้าก็จะตอบตามเดิมจงทำสิ่งที่เจ้าทำได้ซะหลี่หยุนเจิงพูดไม่ออกขันทีเกายิ้มยังมีเลศใน สาวกนะครับ รวมไปถึงสาวใช้รวมไปถึงขันทีทั้งหลายที่อยู่ด้านหลังขันทีเกาต่างเฝ้ามองทุกอย่างด้วยดวงตาที่เบิกกว้างทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะเห็นการแสดงขององค์จักรพรรดิของพวกเขาขันทีเกาพูดขึ้นได้โปรดสงบสติอารมณ์ก่อนเถอะฝ่าบาทพวกเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องส่วนรวมมากกว่าหลี่หยุนเจิงนะครับที่ได้ยินก็ยกกระบี่ขึ้นเขาเดินไปที่ขันทีเกาก่อนจะพูดด้วยความเดือดดาลเกาซื่อหยวนเจ้าเกินเลยข้าไปหลายครั้งหลอกลวงจักรพรรดิของตัวเองไปอีกหลายหนวันนี้แหละที่ข้าจะลงโทษเจ้าหลี่หยุนเจิงยกกระบี่ด้วยมือทั้งสองข้างก่อนจะพุ่งไปที่ขันทีเกาจ้างสุดแรงขันทีเกาไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใดเขายกมือขึ้นก่อนจะจะหยุดกระบี่เอาไว้ด้วยป้ายนิ้ว เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยหลี่หยุนเจิงก็พอจะรู้อยู่ก่อนแล้วตอนนี้หัวใจของเขากำลังจมซีอาจมลงสู่ความสิ้นหวังขันทีเกายิ้มก่อนที่จะขออภัย ก่อนที่จะขออภัยได้โปรดสงบสติอารมณ์ด้วยเธอฝ่าบาทไว้พวกเรากลับไปที่ราชวังเมื่อไหร่ข้าต้องชดใช้ที่ ข้าต้องชดใช้ให้กับฝ่าบาทแน่ แต่ตอนนี้เราอยู่ต่อหน้าคนนอกฝ่าบาทอย่าทำให้หน้าตาของราชวังของพวกเราต้องขายหน้าอีกเลยหลี่หยุนเจิงนะครับทนอับอายต่อไปไม่ได้อีกตัวเขานะครับใช้ชีวิตอย่างขี้ขลาดในราชวังมาโดยตลอดแล้วจะเป็นอะไรไปถ้าหากเขาใช้ชีวิตขี้ขลาดตาขาวต่อไปแม้จะพยายามใช้กระบี่นะครับลงแม้จะพยายามใช้กระบี่ลงโทษข้ารับใช้แต่ตัวเขาก็ไร้พลังเกินกว่าที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยซ้ำไปในที่ในที่สุดลู่โจก็พูดขึ้นนั่นเจ้าพยายามอย่างเต็มที่แล้วสินะหลี่หยุนเจิงใช้พลังไปกับการวาดกระบี่อย่างสุดแรงแล้วนะครับแต่ถ้าหากเทียบกับผู้ฝึกยุทธเรี่ยวแรงของเขานั้นไม่มีความหมายเลยฝ่าบาทขันทีเกาส่งเสียงเรียกหากยังยืดเยื้ออีกต่อไปแผนการเดินทางครั้งนี้ต้องพังไม่เป็นท่าแน่หลี่หยุนเจิงตั้งใจที่จะทำอะไรกันแน่ ลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นโอหังเขายกฝ่ามือนะครับที่นิ้วของลู่โจส่องแสงสีน้ำเงินออกมาพลังนะครับฝ่ามือสีน้ำเงินพุ่งปานไหลของหลี่หยุนเจิงนะครับอย่างนุ่มนวลเคลงพลังฝ่ามือนะครับซัดใส่กระบี่พลังฝ่ามือนี้เองนะครับช่วยผลักให้กระบี่ของหลี่หยุนเจิงนั้นพุ่งไปข้างหน้ากระบี่ที่หลี่หยุนเจิงถือไว้นะครับได้ตัดนิ้วของขันทีเกาไปถึงสามนิ้วเคลงชั่วและแล้วนะครับในในที่สุดกระบี่ก็ได้ร่วงหล่นลงสู่พื้นเอาละสิครับด้วยการช่วยเหลือของลู่โจนะครับทำให้ในส่วนของจักรพรรดิหลี่หยุนเจิงของเรานะครับที่ดูเหมือนลู่โจจะถูกใจนะครับในอนาคตคงจะได้เป็นเด็กเส้นอีกคนหนึ่งอของดินแดนถังที่มีลู่โจคอย support แน่นอนตอนนี้ลู่โจก็ใช้พลังนะครับตูมเข้าไปเสริมพลังให้กับกระบี่ที่ถูกหยุดไว้นะครับจนสามารถตัด นิ้วของไอ้ขันทีตัวดีได้นะครับแม่มันทำตัวอวดดีได้แม้แต่ต่อหน้าจักรพรรดินะครับการที่บอกว่าตัวเองจะชดใช้ให้ในตอนที่กลับไปที่วังหลวงอันนี้มันเป็นการขู่ในในชัดๆนะครับ เอ่อไม่ใช่ตัวมันนะครับที่จะถูกลงโทษแต่จะเป็นเหมือนกับลีหยุนเจิงต่างหากด้วยซ้ำที่อาจจะโดนหัวเราะเยาะหรืออาจจะโดนลงโทษอะไรประมาณนั้นเนาะและในที่สุดนะครับมันก็ได้โดนรับโทษอย่างสาสมก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในตอนหน้ามันจะต้องถูกลงโทษมากกว่านี้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหรือเปล่าเพราะว่าด้วยโทษของมันเนี่ยจริงๆสมควรที่จะเป็นโทษตายนะครับ เพราะว่าไม่ให้เกียรติผู้เป็นองค์จักรพรรดิเลยแม้แต่น้อยโอเคครับจบไปแล้วนะครับกับตอนนี้สั้นๆอ่าก็ เป็นการ พูดคุยของลีหยุนเจิงนะครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องมีบทบาทสำคัญในอนาคตแน่นอนนะครับไอ้รัฐมนตรีอย่างหวังซื่อจงเนี่ยร้ายกาจนะครับแม้แต่ลู่โจยังยอมรับนะครับว่ามันร้ายกาจกว่าที่คิดไม่ใช่หมายถึงพลังฝีมือนะครับในที่นี้หมายถึงพลังด้านสติปัญญาเนาะแม่มันเฉียบเหลือเกินต้องมาดูนะครับว่าตอนหน้าลู่โจรับมือยังไงเดี๋ยวตอนหน้านะครับกับตอนที่แปดร้อยสิบเก้านั่นนายหรือเปล่า ก็นายหรือบ่าวนะครับ ก็หมายถึงใครกันแน่ที่เป็นหัวหน้า ใครกันแน่ที่เป็นลูกน้อง ใครกันแน่ที่เป็นเจ้านาย ใครกันแน่ที่เป็นลูกน้อง โอเคครับ มาเจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ